ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MS มีศิลป์ Channel นะครับ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนมาชมวิธีนี้ครับ ซ่อม นี่ครับ พอดีคลิกคลิกเท่าไหร่ก็ไม่ไปนะครับ คลิก สามสี่ รอบถึงจะไปทีนึงครับ เมาส์นี่ครับ เมาส์มีปัญหา พอดีเมาส์เก่าแล้วนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะ พอซ่อมได้นะครับ เรา ก็อยากจะทดลองซ่อมให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ มารับชมกันเลยนะครับ อันดับแรกก็คือแกะ แกะน็อต หมุนน็อตด้านใต้นะครับแต่ใต้อยู่ที่ใต้สติกเกอร์ตัวนี้ครับที่เราเปะแปะทับไว้นะฮะ หมุนออกแล้วครับ แล้วก็แงะ แกะขอบขอบนะครับ ออกมาแล้วครับ แกะง่ายๆเลยนะครับ
ส่วนคู่
หน้าตาข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
ไปเยือนไบรตันครับต้องเจอไบรตันกันห้าทุ่มครึ่งอีกอันนี้ภารกิจของวันนี้ส่วนของเรา
ครับตำแหน่งที่มีปัญหาคือจุดตรงนี้นะครับ ที่ว่าตรงตรงที่เราคลิกนะฮะ
กว่าแต่มีแวนก็ต้อง
คลิก ปกติแล้วมันคลิกเดียวก็ไปนะครับทีนี้แกะคลิก
อีแลนและวาราน
กดเท่าไหร่ก็ไม่ไปนะครับ ประมาณนี้
เช่นเดียว
จุดที่มีปัญหาก็คือจุดที่กล่องดำๆด้านในนะครับ
ความฟิต
นี่เราแกะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ
วารานอีแลนแล้วก็กาเซมิโร่
ค่อยๆระวังสายไฟขาดด้วยนะครับ
ก็ต้องเป็นกาวาร่า
เวลาเราเปิดออกมา
แม็กควาย
ฮะตรงนี้ตรงนี้แหละฮะที่ที่ที่เราจะต้องแกะออกมาเพื่อที่จะดูข้างในนะครับ ว่ามันมันมันหักเสียหายหรือเปล่าครับ ถ้ามันไม่หัก เราก็ซ่อมได้ ถ้ามันเกิดมันหักอะไรเงี้ยเราก็จะซ่อมยากนะครับ อาจจะต้องไม่ต้องซ่อม ถ้าเป็นถ้าเสียหายมากๆก็คงไม่ซ่อมนะครับ ก็คือเราแกะดูก่อนว่ามีอะไรเสียหายไหมมีอะไรหักไหมนะครับ
มาดู
ตัวล็อกอยู่ด้านหน้า มันมีสองตัวนะครับ ด้านด้านหน้ากับด้านหลังนะครับนะฮะด้านในค่อยๆแซะนะครับ
ตัวนี้
มันจะมีล็อกตัวล็อกอยู่เขี่ยๆเอาเหล็กแหลมๆบางๆบางๆบางๆนะครับ แกะออกแค่นี้ก่อนแล้วครับ
แล้วก็ต้องหาวิธีที่จะแบบชนะพร้อมครับพร้อมลุยในการเจอกับแมนยูในศึก
จุดสังเกตก็คือตัวที่สัมผัสกันนะครับ เวลาเราคลิกเรากดลงไปมันก็จะไปแตะกันนี่ฮะตรงนี้นะครับ จะเป็นสนิมนะครับ อันนี้ไม่หักนะครับ ถ้าเกิดมันหักหรืออะไรมันผุ แล้วก็ไม่สามารถจะซ่อมได้นะครับ อย่างนี้คือเราซ่อมได้นะครับ เพื่อนเพื่อนเพื่อน อันนี้เราต้องแกะมาดูก่อนครับ เพื่อที่จะเห็นตรงจุดตรงนี้นะครับ ถ้ามันไม่หักเราก็แค่แค่หากระดาษทรายนะครับ หรือขัดเรืออะไรเหล็กเลือกขูดนะครับ ขูดตรงที่ตำแหน่งที่มันสัมผัสนะครับ ถ้ามีกระดาษทรายก็จะดีมากเลยครับ เนี่ยฮะ ผมก็ตัดกระดาษทรายเล็กๆแล้วก็แหย่เข้าไปข้างในแล้วก็ขัดบนล่างนะครับ มันจะมีจุดสัมผัส เป็นเป็นโลหะด้านบนด้านด้านล่างตัวบนตัวล่างให้มันสะอาดนะครับ เท่านี้แล้วก็ประกอบกลับคืนได้แล้วครับ
มาทีไรก็ทัชใจที่ไทยพลัส เปโด
ก็ประกอบกลับคืนให้ถูกตำแหน่งถูกที่นะครับ เพราะว่าถ้าใส่ไม่ถูกแล้วก็จะมันก็จะกดไม่ได้นะครับ หรือว่าก็อาจจะหักได้เลยนะครับ
แต่ถ้าได้แชมป์
ทุกอย่างให้ทำเบาๆมือนะครับ เพราะว่ามันหักง่ายมากนะครับ เล็กนิดเดียวเองนะฮะ
มันจะไม่ใช่การลาออก
เข้าตำแหน่งก็กดก็จะล็อกเหมือนเดิม ล็อกอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ เพื่อนๆ
จะลาออกเอง
คราวนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ กดดูโอเคเลยครับ เสร็จแล้วก็ประกอบกลับคืนเลยครับ
ก็อยู่ที่ประมาณสามล้านยูโรรวมโบนัส สามล้านยูโรเนี่ยผมลองคำนวณเล่นๆนะเพื่อนๆเอาสามหารห้าสิบสองเป็นจำนวนสัปดาห์ก็ได้ประมาณเพิ่มไปเท่านึงจากห้าหมื่นถึงแสนนึงซึ่งก็เป็นไปได้ นะครับส่วนค่าฉีกสัญญาค่า
เมื่อจัดสายจัดระเบียบ เรียบร้อยแล้วก็วางฝาครอบปิดได้เลยนะครับนี่ฮะวิธี เอาให้เข้ารูปเข้ารอยก่อนนะครับ จัดสายไฟให้เรียบร้อย ให้วางลงไปนะครับ วางลงไปด้านล่างแล้วกดกดแล้วดันขึ้นบนนะครับ จะเข้าตัวล็อกพอดีด้านบนนะครับ จะมีตัวล็อกอยู่ จะมีปิ้นล็อกขอบๆอยู่นะครับ ให้วางลงแล้วดันขึ้นไปนะครับ ก็จะล็อกอยู่แล้วครับ ถ้ามันเข้าล็อกมันจะไม่มีอะไรฝืนมือนะครับ นี่เข้าล็อกแล้วครับ ถ้าเข้าล็อกแล้วก็ ปิดน็อตหมุนน็อตปิดเลยนะครับคราวนี้ก็อยู่อยู่แล้วครับ
ก็เมื่อไหร่ก็ตามแชมป์ลีกได้ปุ๊บจะการันตีแชมป์ไปก่อน
หลังจากที่เราแกะซ่อมไปแล้วเราก็มาทดลองกันเลยนะครับ ว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับ หลังจากที่เราเนี่ย ไฟเข้าเรียบร้อย หลังจากก่อนหน้านี้เราผมคลิกหลายครั้งนะครับก่อนจะไปนะครับวันนี้เราก็โอเคนะครับลื่นลื่นมือขึ้นเลยนะครับ รู้สึกว่าลื่นมือแล้วก็กดคลิกครั้งเดียวนะครับ คลิกครั้งเดียวก็ไปเลยนะครับ ใช้งานได้ดีเลยครับ ก็ไม่ต้องซื้อใหม่เลยนะครับ ก็ เมาส์อาจจะเก่านะครับ แต่ว่าเราก็ต้องทดลองใช้ทดลองซ่อมดูก่อนนะครับ ว่าเผื่อมันจะใช้ได้กลับกลับมาใช้เหมือนเหมือนได้เหมือนเดิมไหมนะครับ นี่ก็โอเคเลยนะครับ น่าจะใช้งานได้อีกสักพักใหญ่ๆซื้อว่านานไปเลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ หากมีประโยชน์กับเพื่อนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ